กระทะมีปัญหาเรื่องแบบกูวางชิ้นนี้ไปไปปิ้งแล้วก็คนอื่นมาปิ้งเนี่ยเราจัดการแก้วิธีปัญหาด้วยนี่อย่างนี้อ่าไม่ถามแล้ว
คำถามคืออะไรนะเอาใหม่สิเตามาแล้วคุณพี่ทางนี้ก่อนเลยค่ะล่าสุดฉัน
กูตอบไม่ได้ โจทย์ยาก แป๊บนึงแล้วมึงกินกับ
อย่าพูดอย่ามาพูดค่ะเรื่องน้ำจิ้มเดี๋ยวกูจะดูมึงเทขนาดไหนค่ะ
เขาบอก เขาบอก
ไม่ใช่แต่เขากินกับซอสพริกเหรอ
เขาบอกว่ากินกับซอสพริกอ่ะ
คุณพี่เขาว่าอย่างนั้น
คุณพี่อันนี้คือซอสพริกเขากินกับซอสพริกเหรอ
กูถามไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้อันนี้คือซอสพริกอ่ะ
อ่ะ
ใครอ่าน
อ้าว คุณพี่นี่เขียนเขียนว่าซอสพริก
กูถามไปแล้ว เอาฝาไปด้วยคุณพี่
มันผิดแกลลอนเนาะมันผิด
ผิดกันรอนเนาะคุณพี่เนาะ
อ่ะฝาไปด้วยคุณพี่ก็กูถามไปแล้ว
แกลลอน และอันนี้จะเทคืนไหม
มึงถามอะไรเอาไหม
พี่อันนี้กินกับ หมอกระทะหมอ <laughs> อันนี้กินกับหมูกระทะใช่ไหมใช่ครับใช่ครับซอสพริกกันนะกินกับหมูกระทะใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เทมา
หมู
ผิดแกลลอนพี่ กูก็ว่าชาว ชาวแม่อ่อน
ก็กูถามเขาแล้ว
เห็นไหมมึงเนี่ยเป็นมึงเป็นมิ้วเหมือนกันนะเป็นมิ้วใช่ป่ะ
ก็นึกว่าเป็นสูตรเขา
ก็กูถามเขาแล้วเขาบอกว่าใช่
ยัดเยียดจะให้กินกับซอสพริกให้ได้มึงถ้ากูไม่ย้ำอ่ะทุกคนกินกับซอสพริกแน่ๆวันเนี้ย
แล้วกูกำลังจะพูดอะไรหรือปะคนใต้ยังกินติ่มซำกับซอสพริกเลย เกือบหาเหตุผล
อาจจะเป็นคอนเทนต์ของรายการที่รายการมองว่าเราเคยมาแล้วก็กินหมูกระทะที่แคมป์อะไรแล้วใช่ไหมล่ะเออก็เลยแบบเพิ่มกิมมิคเลยการแบบเปลี่ยนให้กินกับซอสพริกอะไรอย่างนี้
เป็ดกระทะก็น่ากินปะ
อันนั้นน่ะเป็นเป็ดที่เขาเลี้ยงไว้ให้เราไปทำกิจกรรมพรุ่งนี้ถ้าหล่อนเอามากินบนกระทะแล้วอ่ะมันจะไม่เหลือกิจกรรมให้เราทำพรุ่งนี้เข้าใจปะ
ก็ฉันถามเขาแล้ว
เขากินเป็ด
ว่า
เขากินเป็ดกันเขากินเป็ดกัน
นะ
กับซอสพริก
กับซอสพริกกินหมูกระทะทำไมต้องยืนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ยังไม่โดนซ้อม
ยังไม่โดนซ้อมได้ดิ ทำไมเตาเราชาแล้ววะเมื่อกี้ยังสู้ซ่าอยู่เลยอ่ะ
อืม
สามต่อสาม
เราจะกินหมูกระทะเนื่องในโอกาสอะไรคะ
ก็จีได้ก่อนค่ะ
เอาค่ะ
ปาร์ตี้วันศุกร์ค่ะ
สี่คะแนนค่ะ
โอ้โหเต็มห้าเท่าไหร่คะ
ไม่มิวค่ะ
เมื่อกี้นี่บอกจะตอบ
ศูนย์ค่ะ มึงไปร้านเหล้าตลอดมึงไปหมูกระทะเรื่องอีเน
ฮิปปี้มีหมูกระทะ
เฉพาะคิดมากอะไรนะคนอะไรนะไปเดทเก้าสิบสี่ค่ะ
โอ้
เราจะกินหมูกระทะกับผัวหรอ
โห หรอ
อ้าวหมูกระทะก็เธอไง
ตอนถ่ายรายการ
อ๋อ
ถ่ายรายการหนึ่งร้อยหกคะแนนค่ะ
หนึ่งร้อยคะแนนค่ะหมดเอาไปเลยค่ะสำหรับข้อนี้ค่ะ
เพราะว่าหลายหลายเทปแล้วค่ะ
มันอยากสระผม
เจ็ดร้อยคะแนนค่ะ มันธรรมดาไม่ไปหรอกพอจับผมปุ๊บหมูกระทะปิ้งย่างเท่านั้นแหละ ตอนหิว
อ้าว ฮะ
คนเราจะกินซอสพริกกับอะไรคะ
หมูกระทะค่ะ
เจ็ดร้อยคะแนนค่ะ
ที่นี่ที่เดียวในไทย
ที่เดียวเลย
ที่เดียวเลยค่ะ
โอ้แม่หนูสารอให้มันเปื่อยอีก
อุ๊ยขอโทษอ่าคืน
โอ้โห โอ้โห มีปัญหาไปหมูกระทะมีปัญหาเรื่องแบบกูวางชิ้นนี้ไปไปปิ้งแล้วก็คนอื่นมาปิ้งเนี่ยเราจัดการแก้วิธีปัญหาด้วยนี่อย่างนี้อ่าไม่ถามแล้ว
คำถามคืออะไรนะเอาใหม่สิ
กูตอบไม่ได้ โจทย์ยากเลย
คำถามคืออะไรนะ
เราแก้ปัญหาในการที่เราวางหมูไปคีบแล้วมีคนอื่นมาคีบหมูชิ้นนั้นไปด้วยวิธีการยังไงคะ เราจะจัดการกับคนที่มาคีบหมูที่เรา
วางไว้
เอาไปปิ้งไว้ ยังไงคะ
ส่วนมันมันจะปิ้งตรงหน้าตัวเองนะ
มันจะมีคนที่ฆ่าเอื้อมมาแบบเออเราจะจัดการคนแบบนี้ยังไงคะ
นี่ก็จะปิ้งใหม่
ขอตอบค่ะท่านจะย่างหมูที่ไม่ค่อยสุกอะให้มันแบบเอออ่ะกูให้มึง
ชิ้นเมื่อกี้ป้าที่กู
มันจะได้เป็นโรคหูดับ
ชิ้น
ใช่
ชิ้นเมื่อกี้ที่กูไปหยิบป้า
อ่ะเบอร์กูให้กูเห็นมากินด้วยกันน่ะตั้งกล้องเร็ว
ฮะ
จริงตั้งกล้องไม่ได้หรอเราจะได้มากินด้วยกัน
แป๊บนึงนะ กูไม่ได้ถือกล้องอะไรเลยแต่กูก็ยังไม่ได้กินเลยอืม นะไฟอ่ะ
เคี้ยวๆอยู่นี่คือน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู
อืม
เตานั้นก็ไม่ได้
กูอิ่มของในตลาดแล้วมันยังมันได้มันยังไม่ได้แบบ
มีเตาชนะเดือดสุด
เลเวลความ grill ในระดับที่
เออ มันแค่ มัน
ต้องการ
I love มา
แค่พอสุกมันแค่พอสุก
แล้ว อ่าผักกูที่กำลังจะเปื่อยอ่ะ ยังไม่ได้ตักเลยนะพี่ก๊อฟถมผักใหม่ลงไป
เราเลยเหรอ
นี่มันเป็นเหตุเธอ
ก่อนถ่ายบอกจะไม่พูดแล้วนะเหนื่อยพูดมาทั้งวัน
ไม่หยุด
ตั้งแต่ห้าสี่สามสองมาพูดไม่หยุดเลยเก่งว่ะ
ไม่แล้วเขาพูดด้วย แล้วเขาบอกว่ามันอ่อมปลา
เออมันอ่อมปลา
คือแบบ มันทำมันมันนั่งรถมาแล้วมันอ่อม
อากาศอ่ะ
เออ
ปลาเนี่ยเราเริ่มไปหมดแล้วมันอ่อมมา
อืม
จะไม่
อืม
แล้วเป็นไง
พูดแล้วเจ็บ
ห้าสี่สามสองเริ่มตั้งแต่น้ำจงน้ำจิ้มอะไรหมูกระทะอะไร
เทปสาม
มาอย่าง
เพื่อนใครคำถามอะไรโหโห
มันต้องมีมันมีปะคนแบบเนี้ย
มีไง
มีไง
อ๋อเหรอ
ชัดๆนะอยู่ตรงนี้นะ
มีไงมึงไง
อืมพอเห็นกล้องแล้วมันก็มาเป็นสัญชาตญาณ
เขามืออาชีพ
อุ๊ย สัญชาตวิญญาณทีมมึงอะ
อีนี่มึงอีนี่มึงหลายทีแล้วอีแม่
อันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้
อ๋อเหรอ พูดไม่พอเขาก็ชอบปะเฮ้ย
ว่าค่ะ
แม่ค่ะ
เทยเที่ยวไทย